ถ้าพูดถึงเลข 7 คุณนึกถึงอะไร รถเมล์สาย 7 วิที่ 7 ชานชาลาที่ 7 เดินเข้าร้าน 7 หน้า 7 หลัง 7 ชั้น 7 ส่วนนี้สวรรค์ชั้น 7 ตำนานเบอร์ 7 พี่วินเบอร์ 7 นู่นก็ 7 นั่นก็ 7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 เต็มไปหมด ถ้าเลข 7 มันจะฮิตขนาดนี้ 7 มั่งดีกว่า หยุดก่อน มันดูจริงจังไปหน่อย เปลี่ยนเพลงได้ไหม เพราะฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนาม
เราจึงอยากเป็นมากกว่านิตยสาร
Hat7 rick 7 ปี friendly กว่าเดิม